ของดีนะเนี่ย
โห พี่เอโคตรสวยเลยพี่องค์เนี้ย
โอ้ยองค์นั้นมันยังใหม่อยู่เลยอยากได้องค์เก่าๆเว้ย
เป็นไงหนุ่ม ถูกใจองค์ไหนไหม องค์ที่ถืออยู่อ่ะ ถ้าถูกใจอ่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เลยห้าพัน
ฮะ ห้าพันเหลือพี่ อุ้ยไม่เอาอะ
เฮ้ย แน่ใจเหรอจะไม่เอาอ่ะ
แน่ใจดิพี่ตั้งห้าพันผมไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
เออ ไม่เอาก็ไม่เอา ตามใจ
เอ้ยกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์หายไปไหนวะ
เฮ้ย เป๋าตังค์ของฉันก็หายไปเหมือนกันพี่
ฮะ นี่แกเป็นคนขโมยกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ไปใช่ไหมฮะ
เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าว แกพูดอย่างนี้ได้ไงวะ ฉันก็นั่งของฉันอยู่เนี่ยแกก็เห็นอยู่จะขโมยไปตอนไหนวะ
แกขโมยตอนไหนไม่รู้แต่ว่ากระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ของฉันหายไปแกต้องเป็นคนเอาไปแน่ๆ
เฮ้ย พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะเว้ย ถ้าไม่เชื่อ คนดูดิ
ไอ้ดิมเอาดิ
เฮ้ยคนดีๆเดี๋ยวโดนตะกรุด
ไม่เจอว่ะพี่
ฮะ <laughs> ก็บอกแล้วไม่มีไม่มี มันจะมีได้ไงวะในเมื่อข้ามแนวไป โห เสียความรู้สึกว่ะ อุตส่าห์ทำดีทำงานสุจริต กลับมาถูกหาเป็นขโมยซะงั้น กลับดีกว่า อืม ไปแล้วเว้ย
ไปได้ไงวะพี่ บ้าเอ้ยหายไปไหนวะไอ้ดิมช่วยดูใต้โต๊ะดิ มีวะพี่หายไปไหนวะ บ้าเอ้ย
เอาละพี่ เฮ้ย เฮ้ยทำดีมาก อ่ะ อ่ะข้าจ้างเอง
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ยแต่ตอนเนี้ย เอ็งรีบไปก่อนไปเดี๋ยวคนเห็น
ได้ครับ
<laughs> คุ้มจริงๆเลยว่ะ ได้ทั้งกระเป๋าตังค์ ได้ทั้งมือถือ แม่คุ้มค่าต่อการเสี่ยงเลยเว้ย
สวัสดีค่ะ สนใจดูมือถือเครื่องไหนดีคะ
เพราะเอิญผมไม่ได้มาซื้อครับผมจะเอามือถือมาขาย
อ๋อ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอดูเครื่องหน่อยค่ะ
ได้ครับโอ้ เอ้ยไม่ใช่นี่พระ <laughs> นี่ครับสองเครื่องนี้เลยครับ
นี่คุณเอามือถือที่ไหนมาขายล่ะคะ
อ๋อมือถือผมเองครับ มือที่บ้านมีหลายเครื่องอ่ะก็เลยคิดว่าเอามาขายดีกว่า <laughs> เออไม่ทราบว่าสองเครื่องนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันขอเอาเครื่องเนี่ยไปเช็คสภาพดูก่อนนะคะ
ได้ครับ
หายไปไหนวะเนี่ย
ไม่เจอเลยวะพี่ ถ้าเกิดหล่นหายอ่ะป่านเนี้ยผมว่าเราเจอนานแล้วนะ ผมว่าเราโดนขโมยแน่เลยพี่
ไม่ได้การแล้วอย่างนี้ต้องไปแจ้งตำรวจวะ
เฮ้ยพี่เดแจ้งตำรวจไม่ได้พี่ พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าโทรศัพท์สองเครื่องนั่นอ่ะเราได้มายังไง
เออว่ะ ถ้าเราไปแจ้งตำรวจนี่นะเราสองคนซวยแน่เลย หายไปไหนวะเนี่ย
สวยแล้วสวยแล้ว
ไอ้น้อง ไอ้น้องมานี่ดิ
ครับพี่
อันนี้พี่ให้เข้ากล่อง
ครับพี่ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
เบ ใครเหรอเมื่อกี้
อ๋อขอทานครับเจ๊พอดีผมเห็นมาป้วนเปี้ยนแถวหน้าร้านอ่ะดูท่าทางแล้วน่าจะหิวผมก็เลยเอาข้าวกล่องให้เขาไปครับ
ดีแล้ว
เว้ย ของก็หายแจ้งตำรวจก็แจ้งไม่ได้อีกไอ้บ้าเอ้ย
พี่หรือว่าจะเป็นเวรกรรมที่เราขโมยของคนอื่นมาวะพี่
ไอ้บ้าเอ้ยมึงจะพูดทำไมวะเวรกงเวรกรรมอะไรไม่มีจริงหรอกบ้าบอคอแตก เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดีทีนี้เนี่ย
เฮ้ย ทำไมมันนานจังวะ รอนานแล้วนะเนี่ย <laughs> เป็นไงครับ สองเครื่องนี้ ได้ราคาเท่าไหร่ครับ
สามปี
สามปี เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ ผมถามราคาสองเครื่องนี้สามปีเลยของคุณ
สามปีสำหรับหัวขโมยอย่างแกไงที่ต้องเข้าไปนอนในคุก
เฮ้ย
หยุด
โอ้ยโอ้ยคุณตำรวจจับผมทำไมครับเนี่ย
ถามได้จับทำไมจับข้อหารักทรัพย์ไง มือถือสองเครื่องเนี้ยมันมาจากร้านฉันที่หายไปเมื่อวันก่อนที่แท้แกก็เป็นคนขโมยไปนี่เอง
โอ้โห ทำไมมันสู้ขนาดนี้วะเนี่ย
คุณตำรวจคะลากตัวมันไปเข้าคุกเลยค่ะ
เดี๋ยวครับคุณตำรวจเดี๋ยวครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้ขโมยมือถือจากร้านนี้หรอกนะครับคือผมขโมยมาจากผู้ชายคนหนึ่งอะ แล้ว ถ้าผมขโมยจากที่นี่จริงๆอะผมจะมาขายผมถูกจับทำไมอะครับ
ผมว่ามันอาจจะจริงนะครับผู้ชายคนนี้เนี่ยอาจจะขโมยมือถือมาจากขโมยตัวจริงก็ได้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ถ้านายเนี่ยชี้ตัวขโมยตัวจริงให้คุณตำรวจได้เนี่ยฉันจะลดโทษให้นาย
เฮ้ยจริงเหรอครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวนี้เลย ผมพาไปเลยครับ
ไป
โอ้ยไปดิมกลับบ้านดีกว่าว่ะเรื่องโทรศัพท์ช่างแม่งค่อยไปขโมยใหม่
โอเคพี่
เฮ้ย ไป
หยุด อย่าขยับยกมือขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยตำรวจมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเฮ้ย เฮ้ย
พวกคุณสองคนโดนจับข้อหารักทรัพย์
ที่แท้ก็เป็นฝีมือแกเองเหรอฮะไอเบ
เจ๊เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเราไอ้เซียนพระนี่มันอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
ไก่เซียนพระเนี่ยมันขโมยโทรศัพท์ของพวกคุณสองคนไปแล้วก็ไปขายที่ร้านโทรศัพท์ของผู้หญิงคนนี้
โอ้ยไอ้บ้าไอ้โง่ร้านโทรศัพท์มีตั้งเยอะแยะไม่เอาไปขายไปขายร้านนี้ทำไมวะ
โถ่ ก็ใครจะไม่รู้อะว่าโทรศัพท์ที่ฉันขโมยมาจะถูกขโมยมาอีกทีนึง แล้วดันไปขายร้านที่ถูกขโมยมาอีกอะ สวยจริงๆ
หาพวกฉันซวยด้วยเลยไอ้บ้าเอ้ย
พอกันหมดแล้วแหละ ขี้ขโมยทั้งสามคนเลย ส่วนแกไอเบฉันอุตส่าห์ให้โอกาสแกมาทำงานที่ร้านแต่ฉันไม่นึกเลยว่าแกจะกล้าทำกับฉันแบบนี้ มีงานดีๆทำไม่ชอบชอบไปอยู่ในคุกใช่ไหม
โอ้เจ๊ผม ผมขอโทษได้ไหมเจ๊ เรื่องเนี้ยเราแล้วกันไปได้ไหมอ่ะผมขอโทษจ้ะยกโทษให้ผมด้วยนะจ๊ะเจ๊
ไม่มีทาง ฉันไม่ให้โอกาสคนเลว
ขอเชิญพวกคุณทั้งสามคนไปโรงพักด้วยครับเชิญครับ
พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง
สวดทำไมครับ
นึกว่าหายตัวได้
เฮ้ย
น้ำมันดีๆทั้งนั้น ทิ้งไปก็เสียดายแย่ฉันขอก็แล้วกันนะ ไม่มีใครฉลาดเท่ากับเราอีกแล้ว ไม่รวยตอนนี้จะไม่รวยตอนไหนวะ
เฮ้ยใครวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะเว้ย อ๋อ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  โหยมันหนีไปจนได้ ว่าแต่มันขโมยอะไรไปวะ น้ำมันเก่าห้องครัวที่เขาทิ้ง คนเราก็แปลกนะ น้ำมันเก่าๆมันก็ยังจะขโมย มันเอาไปทำอะไรของมันวะ
ปวดเอวเว้ย แต่ก็คุ้มได้น้ำมันมาตั้งเยอะเสียดายนะ ถ้าไม่ติดที่ไอ้ยามมาเห็นก่อน ว่าจะกลับไปเอาใหม่สักเที่ยวหนึ่ง อืม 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 แค่นี้ก็เรียบร้อย ได้เวลาแล้ว ไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้ามันคงจะกลับบ้านกันหมดแล้วไปดีกว่า
แกดูดิ ของเหลือเต็มเลย ช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นไรขายไม่ค่อยดี
โหหลายโลเลยนะเนี่ย
ก็ใช่อะดิ
อืมเหม็นน่ะเน่าแล้วมั้ง สีก็เปลี่ยนแล้วด้วยแกทิ้งเถอะได้ไปก็ไม่คุ้มเสียเชื้อโรคทั้งนั้น
อืม ก็คงต้องทิ้งแหละ เสียดาย เงินทั้งนั้น
เนี่ยคือขุมทรัพย์ของฉัน ของดีๆทั้งนั้น แต่ทิ้งก็เสียดาย ฉันขอไปใช้เองก็แล้วกันนะ
ทิ้งเร็วๆนะแกฉันจะกลับบ้านไปดูซีรีส์อ่ะ
เฮ้ย ยังมีคุณอยู่อีกเหรือวะ เอาตรงนี้เหรอวะ
โอ๊ยหมาที่ไหนมันมาคุ้ยขยะเนี่ยเละไปหมด
ช่างเถอะแกเดี๋ยวรถขยะก็มาจัดการเองแหละ ไปกันเถอะ
จะไปดูซีรีส์เรื่องอะไรวะ
เรื่องที่พระเอกเกาหลีคนโปรดของฉันเล่นไง
เสียงเงียบไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นางแม่ค้า มาว่าฉันเป็นหมาเดี๋ยวเถอะ เฮ้ย เฮ้ย หมู หมูเบอเริ่มเลยโชคดีขอให้ตีเลยเว้ย ชิ้นเบอเริ่มเลย เว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล้างน้ำเยอะๆน่าจะขายได้ เกลืออยู่นี่นี่วะ น่าจะใช้ได้แล้ว
ลุงตีลุงตีออกมานี่หน่อย
ใครเรียกวะ
ลุงตีออกมานี่สิ
ว่าปิดร้านแล้วไม่ขายไม่ขาย
ฉันไม่ได้มาซื้อ ฉันมาด่า ฉันเพิ่งซื้อข้าวไปเมื่อตอนบ่ายเนี่ยแต่เนี่ยมันบูดแล้วเนี่ย
คุณเก็บไม่ดีหรือเปล่า อากาศร้อนๆแบบเนี้ยมันต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะ
จะบ้าเหรอ ฉันเพิ่งซื้อไปไม่กี่ชั่วโมงเอง ใครเขาเอาเข้าตู้เย็นกันล่ะ
คุณซื้อไปแล้วแล้วเอาไปวางไว้ที่ไหนล่ะ
<laughs> พอดีว่าฉันลืมทิ้งไว้ในรถอะ
โถ่เอ้ย ไว้ในรถเนี่ยมันอบจะตาย มันก็เสียนะสิ คุณผิดเองแล้วมาโทษผมได้ไง
<laughs> มันก็จริงอะเนาะ เฮีย อย่าเพิ่งปิดร้านได้ไหมอะพอดีว่าแม่ฉันยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยอะเฮียช่วยทำหมูทอดกระเทียมราดข้าวให้หน่อยสิ
ก็ได้ก็ได้ที่เห็นว่าเป็นลูกค้าขาประจำนะเดี๋ยวจะทำให้เป็นพิเศษเลย
ขอบใจจ้ะถ้าอย่างนั้นฉันเอากะเพราหมูสับแล้วก็ผัดผักบุ้งไฟแดงด้วยนะจ๊ะ
งั้นเลยนั่งรอตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
จ้ะ
พี่แอนแวะมาซื้อข้าวเหรอคะ
อืม พี่เพิ่งซื้อข้าวไปเมื่อตอนบ่ายอะแต่ว่าพี่ลืมทิ้งไว้ในรถอะมันก็เลยบูดเลยอะ
พ่อ พ่อไปเอาของที่เขาทิ้งมาขายอีกแล้วใช่ไหม อี พ่อ นี่มันเน่าแล้วนะ พ่อจะเอาไปทำอาหารให้พี่แอนกินจริงๆเหรอ
ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย ฉันจะเอากำไรมาจากไหน แกไม่รู้หรอกว่าข้าวของสมัยนั้นมันแพงอย่างไรดีฉันจำเป็นต้องลดต้นทุน ไม่งั้นฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
พ่อลืมไปแล้วเหรอพ่อเคยทำแบบเนี้ยจนชาวบ้านเขามารุมกระทืบ จนเราต้องย้ายหนีมาอยู่ที่นี่
ถ้ามันเป็นแบบนั้น เราก็ย้ายร้านหนีอีกสิวะไม่เห็นจะยากอะไรเลย
แล้วถ้าเขาไม่ยอมเขาเอาเรื่องพ่อพ่อจะทำยังไง
นี่นางคอยชี้ไอ้ลูกเลวแกไม่เคยเข้าข้างพ่อเลยเนี่ย
ก็พ่อทำผิดอะจะให้หนูเข้าข้างได้ยังไง
แกไปเลยนะออกไปเลยไม่ต้องมาเกะกะฉันฉันจะทำกับข้าวไป อืม
นี่น้ำมันเก่าที่เขาทิ้งใช่ไหมโถพ่อ ถ้าลูกค้ากินเข้าไปเกิดตายขึ้นมาจะทำยังไง ติดคุกได้เลยนะ
โอ้ยรำคาญเว้ยออกไปเลยนะนางพลอยชี้อย่ามายุ่ง
หนูไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ จนกว่าพ่อจะเลิกทำแบบนี้
แกเอาของเน่ามาขายเหรอ ฮะ
เฮ้ย อ่า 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 อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อืมเอ้ย
ฝืนกินข้าวกินยาหน่อยนะพ่อ
อืม เอ้ย กำตามทันพ่อแล้วเหรอลูก พ่อผิดเอง ที่ปล่อยให้ความโลภมันเข้าครอบงำ จนทำให้รับผลกรรมแบบนี้
ไม่เป็นไรนะพ่อ กินข้าวหน่อยนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
พี่แอน
ฉันมาเยี่ยม เป็นยังไงบ้างลุงแผลอะ
อืม
หมอบอกว่าโชคดีค่ะที่ดับไฟทัน ต้องขอบคุณพี่แอนมากๆนะคะที่มีสติมากกว่าหนูในตอนนั้น
โอ้ย
เฮีย ไม่ต้องไหว้ฉันหรอก ฉันก็มีส่วนที่ทำให้เฮียต้องเป็นแบบนี้อะ
ไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกครับ ทั้งหมด เป็นความผิดของผมเอง ถ้าผมไม่คิดจะลดต้นทุน ผมก็คงไม่มาเจ็บตัวแบบนี้หรอก ตอนเนี้ย ผมก็ขายของไม่ได้ ร้านของผมก็ต้องปิด ทั้งหมดเนี่ยผมก็เลยไม่มีรายได้ มันเป็นความผิดของผมเองทั้งนั้น
คราวนี้ก็เข็ดได้แล้วนะพ่อ กลับตัวกลับใจสมัยนะ พอพ่อหายดีอ่ะ เดี๋ยวหนูจะพาพ่อไปดูทำเลใหม่เพื่อเปิดร้านนะ
แต่คราวเนี้ยเฮียต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะ ทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว จำไว้นะเฮีย คนเราเนี่ยโชคจะช่วยให้รอดพ้นไปได้สักกี่ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเฮียยังฝืนทำไม่ดีต่อไปเนี่ย สุดท้ายเฮียก็ต้องได้รับผลของการกระทำอยู่ดี
ครับ แต้มบุญของผมคงใช้ไปหมดแล้ว ที่ผมรอดชีวิตมาได้ ก็เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ผมคงไม่กลับไปทำแบบเดิมๆที่ทำให้อายุของผมเนี่ยสั้นลงอีกแล้วครับ